หมดตัวแล้วเหลือร้อยเดียวเช้านี้เหลือร้อยเดียวจริง อันนี้ยี่สิบห้าบาท ซื้อได้อีก สี่อัน
โอเค
แต่อันเดียวพอแล้วเดี๋ยวอ้วน วันนี้ต้องอยู่ให้ได้ร้อยเดียวถึงเย็น เปลี่ยนเป็นอันนี้คุ้มกว่า
ทำไมอ่ะ
เพิ่มสองบาทได้จัมโบ้เลย ได้หมูต้องสองอันเหรอ นี่เขาประหยัดตัวจริงต้องซื้อของให้ถูกต้อง ไม่ ไม่จะเหวี่ยง
ไม่กินตอนนี้ ระหว่าง
ไม่ซื้อหรอกแว่นเปลืองตังค์ มันเกินงบไปหน่อย ร้อยห้าสิบเก้าบาท เกินไปห้าสิบเก้าบาท ไม่เป็นไรวันหลังค่อยมาซื้อก็ได้ วันนี้ต้องใช้ร้อยเดียวให้คุ้ม
ไม่ใช่นี่หว่านี่เยลลี่
สองแถมหนึ่ง เรียกได้ว่าคุ้มจัดๆ ประหยัดไปสิบบาท มันมีขนมหวานไหม
ไม่มีไม่มี พี่มีเจลลี่แบร์
โอ้ งั้นงั้นดอยของพี่แล้วกันเนาะ เรียกได้ว่าคุ้มจัดๆ อะไรนะ ไม่มีตังค์สองแถมหนึ่ง โอ้โหไม่คุ้มเลย ป๊อปบอกเอาอันเดียวหรือบอกมันสองแถมหนึ่ง
เออไม่บอกให้เอาสองอันน่ะ
เนอะ
เกินงบแล้วนะหลุย
เดี๋ยวป๊อปก็ให้ตังค์หลุยยี่สิบบาท แล้วแล้วหลุยก็ใช้ตังค์ยี่สิบบาทได้ป๊อกกี้สองกล่อง คุ้มสุดๆคุ้มสุดๆเย้ วันนี้ ประหยัดสุดๆป๊อกกี้กล่องละสิบบาท